ปิดท้ายเตือนเรื่องของมรสุมกันบ้างที่ผมเท้าความกันไปคุณวิพัฒน์ท่านผู้ชมครับตอนนี้ออกมาเตือนว่าร่องฝน
อ่า ครับ
ร่องมรสุมทำไทยนะฮะตอนนี้ฝนตกกันทั่วหน้าเลยทีเดียวครับ รายละเอียดเป็นเช่นนี้ครับกรมอุตุนิยมวิทยาครับในขณะนี้มีการรายงานสภาพอากาศว่าทั่วไทยใช้คำว่าทั่วไทยเลยนะฮะตอนนี้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเนื่องจากตอนนี้ครับมรสุมภาคตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นทางด้านอันดามัน จะพัดปกคลุมขึ้นมาในประเทศไทยอ่าวไทยมีกำลังปานกลางร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบนและลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำประเทศเวียดนามตอนบนสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับตอนนี้มีกำลังปานกลางคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนั่นเองครับ
ก็ขอให้ชาวเรือนะครับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะฮะ ทั้งนี้คาดว่าร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะส่งผลให้มีฝนตกหนักต่อเนื่องถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับ